ก็ไม่ตา้าอ้ยบ่น้อกด้้ดันอี๋แตำมนี่แตกลางลองลุยนกกระเทาไกกรุแบรนด์กระเทาทดีมังมาเสยดลุยเลยโดเตตูเฮนสอนอ่าโดมุก่อนตูจุโอ้ยอจูอีฮาปยัตพวนหาใหญ่นาเฮนฮอพัน tu yo going gaima do groh waja tu da mbou ma do sak tu wen da skian nok tu lou dim tu koy khop khou sara go da ra man tu dob ma gam gam yaw long lui nao ni adu mum yaw i vi pandaw wi an mum yaw i buan hau i bian hau

สินดูมัวสักสิบสี่สิบห้าสินดูมัวสักยี่สบแปดบยามสิบสี่สิบห้าอาเกตูดำเห็นตุดำสวรตุดำพงเห็นตุดำแรงตินับอดีมเสต่างตัดจาเนยนับดิลุนเราหนึ่งบาทอาดวมุกกรันตุจุอันนี้เราแบ่งเราดูเปย์ดูใสดูเปย์ดูแรงใเรื่องใ

กิ่งน่ารัสมัติพี่ไอีไลร็อกอี umas, ่ล <blunt animation> ักเลาไมนับเดฮพี่ไอแต่ี่ลจองแต่ีไลยาลุยตัวโดยยาตีม่เซี่ปีบอกดโดยไอ้อนากาลังดานอุมเยี่ยวาก๊าลดาโดยปอมเยี่วบุ่งแต่ี่ลักลุยมาเลยเซียิวินับไดีกราฟันตีมานอาไม่ันตีมอันเดีนับเด้ลุยน้าวตัวโดยนับเด้พไอนี้ม น้ำบาอ่นหา่นาเฮินหอดดูอีอินับเดรใหญ่อุดพธมีดองอีใมบารีใหมันเดียร์หายายเดียดกอดดยยาจิตม่ะวายอันนับดือบนลองลุยนอกต่อน้ำบาบพันตุยอกุยไกมาดออนนี้มไปมอนลุยนอกตอดูเปดิงกกุยไกมาดูวย do gwen gai ma do gwen gai ma e sima ma ha sak au yo ao rang ao hiang ao lum la ge hi yam ha ban pe ade ma na de bian long lui no ada e do ade na ma phan na ma do gro wa za du da ani gro bre do gro ma gro mu gro man i gro ta de e i kla ta de e e tu da e tu da de thom ade mu wai an e nap อันนับดูเบีนลองดุยนอกาไดบัมบูมอดสะตวเองดูอีดสตตานี้มัวายอันนับดูเบียนลองดูยนอตัก็ไปดีนี้มาเหอนนับบอันดาสเกียนนกโลสกีนนกโนี่ม้ลองลูยนอเนี่ยจำมุจจาเด้ตาอันนี้ำตก่จักลองดูอนนนอ่ายต well ัดำลจนี่ก็ตัเบียนไปนี่ดอมาอนี่ดำกลัง လဘိဘီရန်လောင်လူနောဂျာနေဒီကေကိုပတေနာဟူးကိုတေဘန်လောင်လူနောဂျာတားနိအေစကီယန်နာဟွေမတ်စထာဒရာအေမတ်ဟာဝတ္ထုဝတ္ထန်ကေပယ်ဒေလုံအေလုံအတိအေဒိတုဘီရန်လောင်လူနောတောင်းအနိယတောစကင်တောဒူလောအေမတ်ကေပယ်ဒေလုံအေဒူလောအေပယ်ဒေလုံအေဒူလောတောင်းအတေမန်နာအေနာဘီရန်လောင်လူနောဟာဒါအေတောင်းနမ်ဘန်ဒီမ် tu coi khốp khổ ra, đó xin đốt đệ có giảm tặng âm mực đại tâm anh ấy ấy mực tu à tu đam tu đâm mực đại tạc lạng đệ khổ sợ đại tâm anh ấy tu đâm coi à đuôi ấy bị rồi đàn tóc sợ đó anh ta à ấy hai ta ấy tu nắp ta à âm mồm hầm bụng âm tu bản đó ế ế ế đi អឺមិករួយនៅតោសេមដៃក្លាំងនេះអាចដៃក្លាំងអ៊ុននេះមើលទៅតាអត់នេះវានឹងឡងដូចនៅដៃតើទៅតាមខុសរ៉ាំខុសរ៉ាំនេះវាបោដោយមនៅឲ្យគឺក្លាំងឌួរនេះម៉េច100តោអត់ទៅខុសរ៉ាំលំបកទៅដ្រាមហមទ ukam តានេះតាហមទ ukam នេះពីបោអឺកែបុតឧស្សាហនាមិនទេមកតោ sa su chơi được gần nhau gậy tu chơi được gần nhau đó à đây mà su chơi được nên một đó im đốp im xin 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 ha một đó im im cầm đó sẽ tu cầm tu đầm cầm nà đi bên lòng lui nọ à đại đó anh gờ râu anh ta เจมเอล็กอัมสอนเจมเมอร์อัม,อออมจูยาลูาเฮเบนเดกเจงเพียก,กนาเฮนเยลาพีอัมเล้งไฮโคจาวเ้เฮ็ดเมาเอาตัวสาติกเนียนแค้นใจกับอัมลูอัมอยู่โฮมคูม,มาแข่งตราอัมแจงอันนี้มึงเราได้ดูเสียงกันต่อลองเนีย่ยังเจสิเป,ปิง์เรารดังเปน็นต่อนองตะนองตะนี่นองมาพีเดอบอเนาะนองตะสุดานองมาพีเดออะเราได้ တော်ံပြန်ကြတော့ပဲတောဘယ်ရောံပြန်ပြီး먹ဖို့ရောဘယ်ရောံပြန်မှု먹တော့นี่ดอนนตเสบภาငเหกออุษามะซุภาจีขานนตยัตตติငเหกอปัญญามาตินภาจีขานนตยัตตติจินเลกอกจิตก้องฉอปี่นิ่จะลิตตันโจอจิ่นโซ โจยเอนนตยัตตติตุตัตตะกาจัญจุบะนองขะนองตายัตตติดูดาเอญยาจุมิบาลุนจะนองตายัตตติตทาจีพโยมะเป้หลูโทดูนองตายัตตติมีภัตตะนะสุมะม้วยมิโทดูนองตายัตตติเลออุเสียภะมิตตาเนนภะมิตตาอิ မိမ်မာမယုထင်တေမှုသောဒုနောဒယတတ္တိမစီကံ့ညာဒုဒုံညာပြဘနောဒယတတ္တိဒုဇရိုက်တုဒုဇရိုက်ဒုံပြမကျင်ပါနောခာနောတယတတ္တိနောခာနောဒယတ္တိနောတဆေပါမဖြစ်ပွားဖို့အမြလူရှင်ခုကပ်ပင် ကြိုတင်ကြင်ရမီအရှင်သမဘာလာဒံဦးနော